ดีค่ะ พี่พี่ฝ้ายดู อะไรเขาซื้อทองมาให้หนูเหรอ เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึง แม่คนเมื่อกี้อ่ะ เขายื่นอันนี้ให้
เออ
แล้ว
โอ้ย โอ้ยตายแล้ว คุณค่าเลย น้องนุ่นได้ทองคุณแม่ที่มามาชมการแสดง
แม่ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนหนูตกใจอยู่ เป็นสร้อยมือหนักหนึ่งบาท หนึ่งบาท เขาเขียนมาเนี่ย
เออดีทั้งเพิ่มในป่าใหญ่จริง
คนไหนคนเมื่อกี้เหรอ คือเมื่อกี้นะคะ หนูเดินไปเอาไก่ แม่แม่เอ่อแม่เขามาจากเอ่อประจวบ แล้วเขาก็ยื่นกระเป๋าอันนี้ให้หนู ยื่นมาแบบนี้ แล้วก็เอายื่นให้แบบนี้ แล้วก็ยื่นไก่มาให้ แล้วหนูก็มาเปิดดู เพราะว่าได้ยินเสียงก๊อกก๊อกแก๊กหนูนึกว่าพระหรืออะไร เพราะว่ากลัวเดินข้ามไงก็เลยเปิดออกมา อุ้ย ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่ด้วยครับ ตกใจเลย <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเราต้องต้องขอบคุณเขา เขา จำได้